สวัสดีครับผมต๊อดนะครับทุกคนวันนี้ครับต๊อดและก็เพื่อนๆและก็น้องครับ เราจะไปเที่ยว อะไรนะร้านกาแฟ
ใจแอน
ใจแอนเดอะใจแอนครับเป็นแบบกาแฟต้นไม้นะครับ นี่เราก็มาแวะเติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ จะออกเดินทางแล้วทุกคน ไว้เจอกันที่ ร้านกาแฟเลยครับทุกคน วันนี้ตอนพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ บนดอยครับ ตรงนี้อยู่ที่ร้านกาแฟเดอะใจแอนครับทุกคน บอกเลยว่าโอ้ทางโคตรยากครับทุกคนเสียดายมากเมื่อกี้ บันทึกภาพไม่ติดนะทุกคน แต่ต้องบอกว่าทางโคตรยาก ตูดนี่ไม่ติดเบาะครับแบบ ทุกคนคือแบบโอ้สุดๆครับ คือผมต้องให้หน่อยครับ นั่งรถมากับน้องชายครับเพราะว่าตอนแรกก็นั่ง มาตรงนี้ครับ แต่รถขึ้นไม่ไหวนะทุกคนเพราะว่ารถเราซีซีมันน้อยนะครับ แล้วก็มีพ่วงด้วยนะครับ แล้วก็ตอนมีวีลแชร์ด้วยนะครับ รวมแล้วน้ำหนัก100 กว่าโลเนี่ยไม่ไหวนะทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในครับผมจัดไป ครับทุกคนครับ ก็มาถึงด้านในร้านเดอะใจแอนแล้วทุกคน แต่ว่า ทางลงนะครับมันไม่เหมาะกับวีลแชร์นะครับ ใครที่เป็นผู้สูงอายุนะหรือคนพิการเนาะถ้ามานี่ต้องมีเพื่อนแบกนะทุกคน แต่วันนี้ครับเดี๋ยวต๊อดจะจัดการนะครับตัวเองครับลงไปแบบไม่เอาวีลแชร์ไปทุกคนจัดไป เดี๋ยวเอาวีลแชร์ไว้ตรงนี้ก่อนเนาะโอเคฮะมันก็จะเปื้อนนิดนึงนะไม่เป็นไร นะครับจัดไปฮะ มาถึงแล้วทุกคนเดอะไจแอนท์
5แก้วนะครับ
วันนี้มากัน5คนนะทุกคนนี่น้องเตยครับ นี่ก็หน่อยแล้วก็น้องชายผมครับ น้องปีแล้วก็ มากับบอลครับ แต่ต้องบอกเลยว่าทางโคตรจะแบบ adventure มากทุกคน ครับเรามากัน5คนก็สั่งกัน5แก้วทุกคนแต่ก็เหมือนกันไหมไม่เหมือนกันนะอันนี้ ลาเต้ทุกคนสีจะเป็นแบบนี้ครับ บอกว่า ก็ราคาเรื่องทุกคนแต่ก็ได้ feel มากๆครับทุกคนอันนี้โกโก้ สีเข้มข้นมากครับนะแล้วก็อันนี้ของผมเองชาเขียวครับแล้วก็อันนี้ของหน่อย อะไรนะชาเย็นปะ ชานม ชานมแล้วก็อันนี้
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่ครับทุกคนสีก็ เอาเรื่องครับโอเคทุกคนก็ แก้วจะประมาณนี้นะก็ถือว่าแก้วใหญ่นะนึกว่าจะแก้วเล็กนะทุกคนแก้วใหญ่มากนะครับราคาก็นิดนึง นะครับแต่ไม่เป็นไรนะทุกคน feel แบบโคตรได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาถามความรู้สึกของทุกคนที่มาวันนี้ครับรู้สึกยังไงกับร้านกาแฟตรงนี้นะทุกคน อ่ะบอลคนแรกครับ
ดีครับผม
ดียังไงฮะ
ฟินดิ
โอ้ครับน่าจะรู้นะทุกคน แล้วน้องครับ
สบายใจดีค่ะหายใจโล่งๆใช่
แค่โล่งๆนะ อ่ะเดี๋ยวเราถามคุณหน่อยบ้างครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับกล้องแป๊บนึงนะ อ่ะหน่อยรู้สึกไงฮะ
เมาหัวค่ะ
คือ แอบเสียดายถนนนะครับทุกคน แอบเสียดายแบบตอนขึ้นนะครับคือไม่มีใครถ่ายได้แล้วทุกคนมันแบบมันต้องเอาตัวเองให้ติดเบาะให้ได้ทุกคน
ทางวิบาก
คือแบบตูดนี้ไม่ติดเบาะเด้งตุ๊บ เนี่ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวถามความรู้สึกของน้องผม
แล้วก็บรรยากาศโดยรวมดีมากเลยครับ
รู้สึกไงฮะ
น่ามาเก็บประสบการณ์
คือ ใช่ครับทุกคนคือใครไม่เคยมาก็ต้องลองมานะ เรื่องไอ้อันนั้นก็ว่ากันไปครับเรื่องเนี้ยทุกคนอันเนี้ยทุกคน
เดี๋ยวก็รู้กัน
แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนผมคิดว่าคนที่ชอบธรรมชาตินะยอมจ่ายเพื่อจะได้เสพกับบรรยากาศแล้วทุกคน
ยอมจ่าย
โอเคครับ